สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญคุณสุรพงษ์สารปะ ผู้อำนวยการส่วนอุตุนิยมวิทยาเกษตร กองพัฒนาอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนิยมวิทยาครับ และภารกิจ Go Green วันนี้เราจะถอดรหัสปัญหาน้ำท่วมหลากแล้ง หาทางรอดคนไทยจากนี้ มันต้องดูข้อมูลขนาดไหนอย่างไรครับ
ข้อมูลเนี่ยตอนนี้ต้องดูรอบด้านเลย เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลคือมีเราเรียกว่าเซ็นเซอร์รอบตัวเรา
ครับ
ทั้งแบบจำลองทั้งข้อมูลจริงบ้างไม่จริงบ้าง เพราะนั้นต้องดูอย่างถี่ถ้วนเล
ครับ
ยโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นสถานการณ์วิกฤต
ครับ
มีทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติ กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า
ครับ
อันนี้เป็นภารกิจของกรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ
นะครับ แจ้งเตือนเฝ้าระวัง และอีกภารกิจหนึ่งก็คือลดความ ตื่นกลัว ให้ข้อมูลที่จริง
ดังที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้
ใช่ครับ
มาดูข้อมูลกันเลยครับ
ทีนี้เรามาดูเริ่มต้นที่ข้อมูลฝนบ้านเรา ว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลย
ครับ
ต้นปีเราย้อนกลับไปนะครับ ช่วงมกราถึงเมษาเนี่ย
อ๋อข้างบนนะครับฝนสะสมปี67
ใช่ครับ
1 มกราถึง 6 ตุลาคมโอ้ล่าสุดเลยนะเนี่ย
ล่าสุดเลยครับ ก็คือเราเก็บทุกวัน
ครับ
ฝนเข้ามาข้อมูลมาเราเก็บทุกวันเลย
ครับ
ช่วงต้นปีที่เราเห็นช่องสีชมพูสีแดงตัวเลขอาจจะไม่ชัดนะฮะนั่นคือเราฝนแรงมาก
ครับ อ๋อ
ถึงแม้ว่าเราจะฝนน้อย
ครับ
นะครับ แต่ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย และอีกสิ่ง
เดี๋ยวผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นตารางนี้เป็นลายภาคนะ
ครับ เป็นลายภาคเหนือก็ไล่มานะครับ
แล้วก็เห็นเป็นสี แดงๆนี่คือต่ำกว่าปกติ
อันนี้คือฝนต่ำกว่าปกติ และอีกส่วนหนึ่งก็คือนอกจากฝนต่ำกว่าปกติแล้ว
อ๋อ
อุณหภูมิ
ครับ
สูงกว่าค่าปกติเกือบ 2 องศาเซลเซียส
โอ้เราร้อนมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นมันเกิดจากอะไร โลกร้อน น้ำระเหยมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าช่วงหน้าแล้งเรามีปัญหาน้ำจะไม่พอ
อ๋อ
นะครับ แต่ด้วยของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ครับ
ช่วงปีที่แล้วมีการพูดว่า เอลนีโญจะยาว 3 ปีบอกว่าเกิดการผันแปรเลย
ครับ
มาเป็นลานีญา
ครับ
ปีนี้เปลี่ยนกลับมาสู่ภาวะปกติ
ครับ
ตั้งแต่พอเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม
ครับ
เป็นต้นมาฝนบ้านเราเริ่มเห็นเป็นสีน้ำเงินละ สีน้ำเงิน
ก็โซนทางด้านนี้นะ
แต่ช่วงต้นปีเราจะสังเกตเห็นว่าบ้านเราน้ำไม่ค่อยท่วม
ครับ
จะมีท่วมขังในเมืองเท่านั้นเองที่ตกหนัก น้ำรอการระบาย จะเริ่มมาเห็นจริงๆก็คือเดือนปลายเดือนสิงหาคม
ครับ
ที่มีน้ำจากทางด้านประเทศจีนทางด้านเมียนมาเข้ามา
ครับ
จากพายุตัวยางิ แล้วก็มีน้ำป่าลงมา
ครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ คุณแซคและท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
เดือนสิงหาคมฝนบ้านเรามากกว่าค่าเฉลี่ยมาก โดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านแถว เชียงใหม่เชียงรายนะครับมากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 200-300 อันนี้เป็นปริมาณฝนรวม
สองภาพนี้ต่างกันยังไง ครับ
ก็นับไปเรื่อยๆแต่นี่คือเทียบกับค่าปกติค่าปกติก็คือค่าเฉลี่ย30ปี
อ๋องั้น เวลาเราโฟกัสดูเราดูอันนี้เราจะรู้เลยว่าฝนมากฝนน้อยอย่างไร
ใช่ครับ ใช่ครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางเชียงใหม่เชียงราย
ครับเป็นสีเขียวๆเข้มๆนี้นะ
ฝนมากกว่าปกติมากเลยใช่ขอภาพต่อไปนะครับเรามาดูเจาะดูเฉพาะฤดูฝนเลย
ครับ
เจาะดูเฉพาะฤดูฝนเราเห็นเลย
อ๋อเมื่อกี้ตั้งแต่1 มกรา
จนถึงปัจจุบัน
อันนี้คือ 20 พฤษภาวันเริ่มต้นฤดูฝนถึงปัจจุบัน
ครับฝนรวมบ้านเราเนี่ยเท่ากับค่าปกติ แต่พอเรามาดูฤดูฝน
ครับ
เราจะเห็นได้เลยว่าฤดูฝนบ้านเราเนี่ยฝนเยอะมากโดยเฉพาะพื้นที่ขอบ
คุณผู้ชมดูภาพนี้เหมือนเดิมนะ ครับ
ของประเทศนะฮะฝนเยอะมาก
ครับ
เชียงรายเชียงใหม่น่านนะครับทางอีสานทางเลยหนองคาย
อ๋อ ครับ
พื้นที่เหล่านี้ก็คือพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วม รวมถึงพื้นที่ประเทศรอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นจีนเมียนมา
ครับ
สาธารณรัฐประชาชนลาวพวกนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ฝนเยอะน้ำท่วมเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
น้ำจะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย
สีเขียวๆนะครับแต่ถ้าเป็นสีส้มคือ
ครับ พวกนี้คือฝนน้อยกว่าปกติ
ฝนน้อยกว่าปกติแล้วสีขาวๆล่ะ
อันนี้คือฝนใกล้เคียงค่าปกติ
อ๋องั้นคนที่น่าห่วง
นะครับ ก็คือมันจะมีบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านภาคกลางพื้นที่ที่ไม่อยู่ในเขตชลประทานอย่างบางพื้นที่ของเพชรบูรณ์
ครับ
เราเห็นว่าน้ำท่วมป่าสักแต่บางพื้นที่บางอำเภอน้ำแล้ง
อ๋อ
น้ำไม่เพียงพอหรือบางพื้นที่ของลพบุรีสระบุรี
ครับ อ่า
บางพื้นที่ของจังหวัดตาก
อืม
บางพื้นที่ของอุทัยธานี
ครับ
กำแพงเพชรรวมทั้งภาคอีสานตอนกลางนะครับแถวนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์
ครับ
ทางด้านเหล่านี้น้ำยังไม่พอ
คือตั้งแต่เข้าฤดูฝนมาถึงแม้ว่าเราจะเห็นเป็นสีเขียวๆน้ำเยอะข้างบนแต่ไม่ได้หมายความว่าคนข้างล่างที่รับน้ำหลากตอนนี้จะได้น้ำทุกคน
ครับ ครับเพราะว่าพื้นที่พอน้ำเหนือลงมาก็จะมาตามลุ่มเจ้าพระยา
อืม ครับ
ใช่ไหมครับทางอีสานส่วนมากฝนก็ลงแม่น้ำโขงแต่ทางด้านลุ่มแม่น้ำมูลเนี่ย
อืม ครับ
ฝนค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นความหวังเดียวก็คือในช่วงของเดือนนี้
อ๋อ
ซึ่งฝนจะมา ทางด้านอีสานตอนล่างเพราะว่ามันมีสัญญาณของการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวมาแล้ว
ครับ อ่า
คือเริ่มมีอากาศเย็นแผ่ลงมาเราจะเห็นว่าช่วงที่เชียงใหม่เกิดภาวะฝนตกหนัก
ครับ ครับ
ที่น้ำป่าล่าสุดนั่นคือผลกระทบจากช่วงเปลี่ยนฤดูกาล
ครับ อ๋อ
คืออากาศเย็นลงมากระแทกกับ
อืม
อากาศร้อนชื้นที่ปกคลุมบ้านเราอยู่นะครับแล้วก็แนวโน้มฝนข้างหน้าบ้านเราจะเป็นยังไงเรามาดูขอภาพต่อไปเลยครับ
ครับ อ่า ครับ
เรามาดูฝนเนี่ย คือ10วันข้างหน้า
ครับ
นะฮะเราจะเห็นว่าวันที่8เนี่ยทางด้านภาคเหนือเลยภาคเหนือตอนบนแถวเชียงใหม่เชียงรายก็ยังมีฝนบ้าง
เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายแผนที่หน่อยนะคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะดูแล้วมันดูยากเนื่องจากว่าภาพมันเล็กผู้ชมดูง่ายๆแต่ละช่องเนี่ยมันเป็นฝนของแต่ละวัน
ครับ ครับ ฝนสะสมนะฮะ24 ชั่วโมง
ซึ่งตัวเลขวันนั้นอยู่ข้างบน ข้างขาวๆข้างบนส่วนใหญ่จะเป็นภาคไทยตอนบน
ภาคเหนือตอนบน
เหนืออีสานกลางอะไรพวกนี้แต่เห็นสีเยอะๆนี่คือภาคใต้
ครับ เอาพูดง่ายว่าสีเขียวฝนน้อย สีแดงฝนหนัก
ครับแล้วมันจะเห็นเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างลงมา
ใช่ครับทีนี้เราดูว่า
เชิญพี่หลุยต่อครับ
สัญญาณที่จะเริ่มฝนน้อย
ครับ
มาแล้วทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับไล่มาวันที่8 9 10 11เราเห็นมีบางจุดเท่านั้นเอง
อ๋อ คุณผู้ชมดูข้างบนเห็นไหมไม่ค่อยมีสีเลยนะครับดูง่ายๆแบบนี้
ข้างบนนะครับ แล้วก็เห็นว่าพื้นที่ตรงกลางของประเทศเลยสีขาวๆนั่นคือแทบไม่มีฝนเลยหรือมีน้อยมาก
อ๋อภาคกลางเราก็จะยังไม่ค่อยมีฝนเหมือนกัน
ยังไม่ค่อยมีฝนเพราะว่าตอนนี้คือเราสังเกตว่ามีลมลงมาแต่ทีนี้พื้นที่ฝนนะฮะเราโฟกัสไปที่ตรงกลางประเทศแถวกรุงเทพทางภาคตะวันออกจะเห็นว่ามีสีเหลืองสีแดง
อ๋อ ครับ
สีเขียวเข้ามามีเกือบทุกวันเลยเพราะนั้นช่วงนี้เราจะเห็นฝนเกือบทุกวัน
อ๋อ ก็แนวฝนมันลงมาถูกไหมครับ
แล้วทิศทางของฝนนี่เปลี่ยนด้วยนะครับคุณแซค
ครับ ครับ
เปลี่ยนจากแต่ก่อนมาเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้
อ่า
ฝนมาจากสมุทรสาครสมุทรสงครามตอนนี้ก็จะมาจากทางด้านอยุธยา
ครับ ครับ อ่
ปทุมธานีลงมา
าเป็นลมทางตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นลมตะวันออกลงมาแล้วก็จะสังเกตว่าช่วงนี้ฟ้าคะนองค่อนข้างรุนแรง
ครับแต่
นั่นคือสภาพอากาศแปรปรวนแล้วจะดูแนวโน้มฝนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ช่วงกลางเดือน
กลางเดือนไปเห็นว่าฝนภาคใต้
อ่า
ฝั่งตะวันออก
ครับ
นะฮะเราจะเห็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนเริ่มหนาแน่นแต่ถามเรื่องของอุทกภัยมีไหม
ครับ อืม
ที่เหมือนเชียงใหม่เชียงรายตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่า
ครับ
ดินยังอุ้มน้ำได้อยู่และช่วงต้นฤดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนค่อนข้างน้อยแต่ช่วงนี้ก็จะมีบางพื้นที่ที่ต้องเสี่ยงเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน
อ๋อ ครับ อืม
น้ำป่าไหลหลากดูโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีประวัติอยู่แล้วแต่ลักษณะของท่วมใหญ่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ แต่ผมก็เห็นภาพเช่นกันว่าเมื่อกี้เราเห็นทางอีสานตอนล่างที่บอกว่าน้ำน้อยๆภาพฝนกลางเดือนบอกจะให้น้ำเขา
ครับ ก็เข้ามาแต่ตอนนี้ต้องเป็นเรื่องของการเก็บน้ำละ
อ่า
การเก็บน้ำเราสังเกตเห็นว่า ในช่วงของเดือนนี้
ครับ
มันจะมีพายุไหม
อืม
จะเป็นพายุทิ้งท้ายสัก2 สัปดาห์ให้อีสานได้ชื่นใจไหมเรามาดูโอกาสความน่าจะเป็นการเกิดพายุ
บอกได้เหรอครับ อ๋อมีภาพบอกเลยนะอ่ะ
มีภาพนะขอภาพตัดไปครับ
ไหนดูสิครับ
อันนี้เป็นสถานการณ์ปัจจุบันเลยดูภาพดาวเทียมก่อนเมื่อเช้านี้
อ๋อ ภาพนี้เล่ายังไงครับ
นะครับ ไอ้สีขาวๆนี่คือภาพเมฆภาพฝน
อ๋อเมฆ
สีดำๆคือแห้ง
อ่ะนี่ประเทศไทยเราอยู่ตรงนี้นะ
ครับประเทศไทยสีดำๆนี่คือแห้ง
อ่า
อากาศค่อนข้างแห้งก็คือมันแล้งนั่นเองเห็นแนวฝนอยู่ด้านนี้หมด
อ๋อ ครับ
การก่อตัวของพายุต้องก่อตัวจากกลุ่มเมฆฝน ทีนี้เรามาดูค่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดพายุเข้าไป
อืม นี่ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับ
ช่วง10 วันข้างหน้า
ครับ
นะครับถ้าสีชมพูสีแดงก็โอกาสความน่าจะเป็นพายุประมาณสัก 10-20% อาจจะมีแค่กลุ่มฝนเล็กๆเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับ
โอกาสถ้าเป็นสีม่วงสีน้ำเงินนี่คือโอกาสที่มีพายุเห็นไหมไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเราเลย10
อ่า
วันข้างหน้านี้
ครับ
ไม่มีพายุเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะมีฝนจากการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลเท่านั้นเอง
อ๋อ งั้นใครไปเห็นภาพนี้อย่าไปตีความผิดนะ
ตีว่าเป็นพายุ
ไม่ใช่นะนี่คือโอกาส
ผมเห็นในโซเชียล แชร์กันเยอะมาก
นี่คือโอกาสของความน่าจะเป็นเท่านั้น
โอกาสความน่าจะเป็นเห็นไหมครับว่าสีชมพูสีส้มเนี่ยโอกาสความน่าจะเป็นคือประมาณ
อ่า
10-20 เท่านั้นเอง
อ่า
อย่างมากก็เป็นกลุ่มเมฆฝนแต่ถ้าเป็นสีอย่างนี้
อ่ะ เอาแน่ๆอย่างนี้นี่จะเป็นพายุ
เพราะฉะนั้น 10 วันข้างหน้าไม่มีพายุเข้ามาบ้านเราไม่มาซ้ำเติมสถานการณ์น้ำท่วมแต่ที่น่าเป็นห่วงคือพื้นที่ตอนกลาง
อ่า อืม
บางพื้นที่ยังต้องการน้ำอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือจะมีน้ำฝนช่วงเปลี่ยนฤดู
ครับ
นะฮะเราก็ต้องเก็บไว้สำหรับฤดูแล้งข้างหน้าครับ
อ่ะ อ่ะงั้นผมว่าได้ข้อมูลพอสมควรละเราจะถอดรหัสทุกปัญหาน้ำท่วมหลากแล้งเพื่อหาทางรอดคนไทยจากนี้ท่านผอ.อยากจะสื่อสารบอกคุณผู้ชมทางบ้านอย่างไรที่เราให้ดูข้อมูลเหล่านี้ครับ
คืออย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องรู้ทันข้อมูลนะครับติดตามข้อมูลอย่างตลอดเวลานะครับจากข้อมูลที่นำเสนอจะเห็นว่ามันมีทั้งท่วมทั้งแล้งเพราะนั้นเราต้องรู้ทันวางแผนตัวล่วงหน้า
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลคาดการณ์ระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวเพื่อวางแผน
อืม ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในช่วงของระยะสั้นๆ
ครับ อ่า
นะครับ ปีหน้าเราเจอแน่เรื่องของน้ำแล้งต้นปี
อืม อ๋อ
เราจะทำยังไงแล้วก็กลางปีไปก็เจอเรื่องของน้ำท่วมนะโดยพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ส่วนพื้นที่ที่ไม่มีน้ำจะทำยังไงให้มีเพราะนั้นการเข้าถึงข้อมูลและนำข้อมูลมาใช้เพื่อการวางแผน
อ๋อ
นะครับ อย่างแรกก็คือ เราได้รับผลกระทบจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแน่นอน
ครับ
ความไม่แน่นอนของสภาพอากาศเกิดขึ้นได้ตลอด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เข้ามาที่ไม่ว่าจะเป็นทาง360องศาหน่วยงานราชการกรมอุตุนิยมวิทยาเองเนี่ยเรามีข้อมูลอัปเดตตลอด
อืม ครับ ครับอ่า
นะครับ ข้อมูลยิ่งมากเท่าไหร่
อืม
เรายิ่งจะรู้เรื่องของสภาพอากาศเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะร้อนจะแล้ง
อ่า ครับ
ถ้าเรา มีข้อมูล
ครับ
มีความรู้นะครับไม่ตื่นตระหนกเราสามารถ
ครับ
อยู่กับ
อ่า
ภัยธรรมชาติได้
สรุปก็คือเราหนีเขาไม่ได้แต่เราต้องมีองค์ความรู้และองค์ความรู้นั้นต้องไปที่แหล่งที่เชื่อถือได้
ใช่ครับ ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาคืออันดับหนึ่ง อันดับ2มา360องศา Go Green ใช่ไหมฮะ
360 เราทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ยินดีมากที่360องศาให้โอกาสกรมอุตุนิยมวิทยา
<laughs> ครับ
มาตลอดในหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วเราก็ยินดีที่จะ
อ่า อ่าครับ
support ข้อมูลนะครับไม่มีอิดออด
ครับ
ติดต่อมาเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นนะครับ
<laughs> งั้นคุณผู้ชมคือคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดแหละจากการที่ติดตามทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาและ360องศา Go Green นะครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.นะครับที่มาร่วมในการครับเดี๋ยวประเด็นใหม่ครั้งหน้ามาบอกอีกนะครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับ360องศา Go Green ครับ